HPV เสี่ยงเป็นทั้งหญิงและชาย HPV เป็นการติดต่อทางการสัมผัส ติดตามบริเวณปากมดลูก ปากช่องคลอด ในช่องคอ กล่องเสียง คนที่เคยมีเพศสัมพันธ์แล้วเนี่ย โอกาสที่จะมี HPV บางสายพันธุ์แฝงอยู่ การมีเพศสัมพันธ์เนี่ยไม่ได้หมายถึงเฉพาะร่างกายต่อร่างกายนะคะ รวมไปถึงอุปกรณ์ที่เอามาประกอบในการมีเพศสัมพันธ์นะคะ ปัจจุบันนี้ค่ะ มีวัคซีนที่สามารถป้องกัน HPV ได้นะคะ ป้องกันตัวที่ก่อมะเร็งได้ถึง 7 สายพันธุ์นะคะ วัคซีนสามารถฉีดได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายค่ะ ฉีดได้ตั้งแต่ 9 ขวบเป็นต้นไปค่ะ
รู้แบบนี้ชีวิตเปลี่ยน พอดแคสต์สุขภาพดีที่เปลี่ยนชีวิตคุณ
HPV เชื้อไวรัสตัวร้าย ติดง่ายกว่าที่คิด เสี่ยงเป็นทั้งหญิงและชาย HPV คือเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งนะคะ ย่อมาจาก Human Papillary Virus อะค่ะ พวกนี้เนี่ยเราให้ชื่อตามลักษณะหน้าตาของมันนะคะ ก็คือลักษณะเหมือนหูดทั่วไปอะค่ะ เพราะงั้นหน้าตาของไวรัสพวกเนี้ยหน้าตาจะคล้ายๆหูด HPV เองจริงๆเนี่ยมีเป็นร้อยสายพันธุ์เลยค่ะ มีทั้งตัวที่ทำให้เกิดหูดทั่วไปที่ไม่ใช่ก่อมะเร็ง แต่มี 14 สายพันธุ์ที่มีความเสี่ยงสูงในการเกิดมะเร็งค่ะ โอกาสน้อยมากนะคะ จริงอยู่ HPV เนี่ยเป็นการติดต่อทางการสัมผัสนะคะ แต่ว่าการสัมผัสเนี่ยมันต้องมีแผลเกิดขึ้นก่อนนะคะ แล้วก็ตัว HPV เองเนี่ยเขาไม่ใช่ว่าจะติดไปตามผิวหนังทั่วๆไปได้ เขาจะติดตามอวัยวะเฉพาะของเขาเหมือนกันค่ะ อวัยวะพวกนี้น่ะมักจะเป็นบริเวณที่มีรอยต่อระหว่างผิวเยื่อบุกับผิวสัมผัสทั่วไปอะค่ะ อย่างเช่น บริเวณปากมดลูก ปากช่องคลอด หรือว่าในช่องคอกล่องเสียง ผู้ชายนี่เป็นได้เลยค่ะ จริงๆแล้วจากการศึกษาเพราะว่าผู้ชายเนี่ยมีโอกาสเจอ HPV ได้มากกว่าผู้หญิงซะด้วยซ้ำค่ะแล้วยิ่งในปัจจุบันนะคะ โลกเปิดกว้างขึ้น แม้กระทั่งในกลุ่ม LGBTQ เองนะคะ เราก็ตรวจเจอ HPV ได้มากขึ้นนะคะ ส่วนใหญ่ก็คือการมีเพศสัมพันธ์ค่ะ การมีเพศสัมพันธ์เนี่ยไม่ได้หมายถึงเฉพาะร่างกายต่อร่างกายนะคะ รวมไปถึงอุปกรณ์ต่างๆ ที่เอามาประกอบในการมีเพศสัมพันธ์นะคะ ก็มีโอกาสทำให้มีการติดเชื้อ HPV ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยในคู่รักไม่ว่าจะหญิงหญิงชายชาย หญิงชายเนี่ยมีโอกาสติด HPV ได้ทั้งหมดนะคะ เราสามารถตรวจ HPV ได้จากสารคัดหลั่งจากทางช่องคลอดนะคะ แล้วก็แม้กระทั่งตรวจทางปัสสาวะเองก็ได้ค่ะ คือการตรวจ HPV เนี่ยปกติแล้วอะค่ะ เราจะเอาสารคัดหลั่งเนี่ยไปเพาะเชื้อ HPV นะคะ ในขณะเดียวกันในของผู้หญิงหรือว่าของกลุ่มผู้ชายรักร่วมเพศนะคะ เราอาจจะสามารถไปตรวจที่ปลายทาง หมายถึงว่าดูเอฟเฟกต์ว่าการติด HPV เนี่ยทำให้เซลล์เปลี่ยนแปลงหรือยัง โดยการดู Pap smear หรือ Pap test นะคะ ปกติแล้ว HPV เนี่ยยังไม่มีวิธีรักษาที่เฉพาะเจาะจงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ที่เราทราบว่ามีการติดเชื้อ HPV อย่าเพิ่งตกใจนะคะ เราต้องสืบค้นก่อนว่าการได้รับเชื้อ HPV ของเราเนี่ยทำให้เซลล์เปลี่ยนแปลงหรือยัง ถ้ามันเปลี่ยนแปลงไปแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีการตรวจสืบค้นเพิ่มเติมอะค่ะ อย่างเช่นในกรณีของผู้หญิงเราสามารถตรวจได้โดยส่องกล้องขยายดูปากมดลูกนะคะ ดูว่ามีรอยโรคอะไรไหมโดยการย้อมสี ซึ่งเราเรียกว่าคอโปสโคปซึ่งตัวนั้นเนี่ยจะเป็นตัวไกด์ว่าเราจะรักษายังไงต่อไป อันดับแรกเลยง่ายที่สุดณปัจจุบันนี้ค่ะ ถือว่าโชคดีมาก เพราะเรามีวัคซีนที่สามารถป้องกัน HPV ได้นะคะ จริงอยู่วัคซีนเนี่ยอาจจะยังป้องกันไม่ได้ทั้ง 14 สายพันธุ์นะคะ แต่อย่างน้อยเนี่ยป้องกันตัวที่ก่อมะเร็งได้ถึง 7 สายพันธุ์นะคะ แล้วก็อีก 2 สายพันธุ์ที่ป้องกันหูดหงอนไก่ที่เราเจอได้บ่อยๆ ซึ่งพวกนี้เนี่ยเป็นขั้นตอนแรกเลยในการป้องกัน ส่วนถัดไปก็คือการตรวจคัดกรองเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าตรวจคัดกรองยิ่งเจอเร็วที่สุดเมื่อไหร่เราก็สามารถรักษาเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดโรคร้ายแรงต่อจากมันได้นะคะ ใช่ค่ะ วัคซีนสามารถฉีดได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายค่ะ ฉีดได้ทั้งเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายด้วยนะคะ ได้ตั้งแต่ 9 ขวบเป็นต้นไปค่ะ ถามว่ามีปลายปิดไหม จริงๆไม่มีปลายปิดนะคะ ก่อนหน้านี้มีข้อมูลออกมาถึงแค่ 45 ปี แต่ในปัจจุบันก็มีการยืนยันแล้วว่าสามารถฉีดได้นะคะ ถึงแม้ว่าภูมิคุ้มกันในผู้ใหญ่หรือผู้สูงอายุอาจจะไม่ได้สูงมากนัก แต่ในประสิทธิภาพเมื่อไปดูปลายทางค่ะ ก็ถือว่าได้ประสิทธิภาพที่น่าพอใจนะคะ ถ้ารับการฉีดไปแล้ว 3 เข็มอะค่ะ มีการยืนยันว่าร่างกายเราเนี่ยมีหน่วยความจำในการป้องกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันสามารถป้องกันได้ตลอดชีวิต แต่เฉพาะในสายพันธุ์ที่มีในวัคซีนนะคะ จริงค่ะ แน่นอนในคนที่เคยมีเพศสัมพันธ์แล้วเนี่ยโอกาสที่จะมี HPV บางสายพันธุ์แฝงอยู่เนี่ยเป็นไปได้ ถ้าในเชื้อตัวที่เราไม่เคยได้รับเชื้อมาก่อนเลย ไม่ได้หมายความว่าคนที่มีเพศสัมพันธ์แล้วเนี่ยจะติด HPV ทุกสายพันธุ์ที่มีอยู่ในวัคซีนนะคะ ถ้าตัวไหนที่เราไม่เคยติดเนี่ยประสิทธิภาพมันก็เหมือนคนที่ยังไม่มีเพศสัมพันธ์นะคะ เพียงแต่มองในภาพรวมว่าถ้าคนที่เคยมีเพศสัมพันธ์แล้วโอกาสก็ต้องเคยมี HPV พวกนี้บ้างอยู่แล้ว เพราะงั้นประสิทธิภาพถึงดูลดลงนะคะไวรัส HPV เนี่ยไม่ได้ทำให้เกิดแค่มะเร็งปากมดลูกหรือมะเร็งตามอวัยวะเพศผู้หญิงนะคะ ยังทำให้เกิดแบบมะเร็งอวัยวะเพศของผู้ชายมะเร็งทวารหนัก หรือว่ามะเร็งในช่องปากกล่องเสียงนะคะ จะเห็นได้ว่ามะเร็งปากมดลูกเราสามารถป้องกันได้นะคะ ทั้งในแง่ของการตรวจคัดกรองอย่างสม่ำเสมอนะคะ และที่สำคัญไปกว่านั้นคือการป้องกันตั้งแต่ก่อนที่จะได้รับเชื้อก่อมะเร็งนะคะ โดยการได้รับวัคซีน HPV นะคะ โดยเฉพาะในปัจจุบันเนี่ยเป็น HPV 9 สายพันธุ์นะคะ มีประสิทธิภาพในการป้องกัน HPV ถึง 90% สำหรับท่านใดที่อยากได้ความรู้ทางด้านวัคซีน HPV เพิ่มเติมนะคะ หรือว่าสุขภาพสตรีนะคะ สามารถมาปรึกษาได้ที่ศูนย์สตรีชั้น 8 โรงพยาบาลบางปะกอก9 International นะคะ
รู้แบบนี้ชีวิตเปลี่ยน พอดแคสต์สุขภาพดีที่เปลี่ยนชีวิตคุณ